สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องของเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เด็กๆเรียนรู้หน่วย อะไรนะ เมื่อวานนี้เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีมีประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ อาหารดีมีประโยชน์นะคะ 1 อาหารที่เรารู้จักกัน 2 อาหารที่มีประโยชน์ 3 อาหารที่ไม่มีประโยชน์ 4 การประกอบอาหาร 5 การถนอมอาหาร มาดูนะคะ เราทบทวนกันนะคะของเมื่อวานนี้ อาหารที่ฉันรู้จักมีอะไรบ้าง เด็กๆรู้จักอะไรบ้าง ของที่เด็กๆชอบรับประทาน หาดูนะคะ ไข่เจียว ไหนใครชอบกินไข่เจียวคะ มีไข่เจียว มีไข่ดาว นะคะ ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ตุ๋น นะคะ มีข้าวผัด ข้าวผัดก็มีข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดไข่ มีใส่ผักเล็กน้อย มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูหยอง ข้าวต้มหมูสับที่เด็กๆชอบทาน นะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย มาดูข้อต่อไป อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง มี เนื้อนมไข่ อาหารหลัก5หมู่ โปรตีน แป้ง น้ำตาล ผักสดผลไม้ต่างๆนะคะ ล้วนแล้วมีประโยชน์กับร่างกายของเราทั้งนั้นนะคะ เห็นไหมคะ มีข้าวต้มหมูสับ มีผักด้วยนิดหน่อย มีผักเยอะแยะเลย ผักสลัด มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย มีปลาแซลมอน ข้าวโพด ผักสดผลไม้ มาดูค่ะ ข้อต่อไป อาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกอม ขนมทอฟฟี่ อาหารที่เป็นเม็ดสีต่างๆ ขนมขบเคี้ยว น้ำผลไม้ น้ำอัดลม น้ำผลไม้มีประโยชน์นะคะ เด็กๆต้องทานน้ำผลไม้ แต่น้ำอัดลม นานๆครั้งเด็กๆทานได้ แต่จะให้เด็กๆทานทุกวัน คงจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ อาหารทอดปิ้งย่าง อาหารที่มีควันไหม้เกินไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ มาดูการประกอบอาหาร เช่น การผัด ผัดอะไรเอ่ย ผัดผัก ผัดผักใส่หมู การต้ม ต้มไข่ นะคะ การนึ่ง นึ่ง อะไร เอาปลามานึ่งก็ได้ เอา อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ซาลาเปาขนมจีบเอามานึ่งนะคะ เพื่อให้ไอน้ำมัน ทำให้อาหารสุกค่ะ นี่ การทอด ทอดปลา ทอดเฟรนช์ฟราย ทอดไก่ ทอด ไส้กรอกอีสาน อันนี้คือการทอดนะคะ การประกอบอาหาร เอามาเวฟในไมโครเวฟนะคะ อันนี้คือการอบนะคะ นี่ อาหารที่เอามาปิ้งย่าง บางครั้งก็มีประโยชน์ แต่ทานเยอะก็ไม่ดีนะ ก็มีโทษเหมือนกัน ถ้ามันไหม้เกินไปก็ไม่ดีนะคะ นี่คือการย่าง หมูย่าง หมูปิ้ง ไก่ย่าง ปลาย่าง ดูค่ะ มาดู การถนอมอาหาร การถนอมอาหารคืออะไร คือ อาหารของเรามันเป็นอาหารสด มันมีจำนวนมาก ทำยังไงเราถึงจะเก็บอาหารสิ่งนั้น ไว้ใช้ไว้กินได้นานๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำการถนอมอาหาร ถนอมอาหารยังไง มาดูนะคะ สมมุติว่าบ้านใครเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด ไข่ไก่จะเอามาดองไม่ได้ เราจะใช้ไข่เป็ด นะคะ ไข่เป็ดก็เป็นไข่สีขาวๆ เรียกว่าไข่เป็ด เอามาแช่น้ำเกลือ ดองทิ้งไว้นะคะ เราก็สามารถที่จะ เก็บไว้ได้นานนะคะ ผลไม้ บางบ้านมีจำนวนเยอะ เช่น มะขาม กล้วย มะม่วง มันมีจำนวนเยอะๆ เราจะทานครั้งเดียวมันก็ทานไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็คิดหาวิธีโดยการ เอามะม่วงมากวน เป็นมะม่วงกวนนะคะ เป็นมะม่วงกวน กวนเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดด ตากแดดเมื่อมันแห้ง แล้วก็สามารถที่จะ เก็บ ใส่ตู้เย็นแช่ไว้ได้ กล้วยมีจำนวนเยอะ เยอะ พอกล้วยสุกเราก็ทานไม่หมดไม่ทัน ก็เน่าทิ้ง ก็มีวิธีการถนอมอาหารโดยการ ฉาบกล้วยแล้วก็ทอด ไหนใครเคยกินกล้วยทอดบ้าง อร่อยไหมคะ มันจะกรอบๆอร่อยมากนะคะ ต่อไปมะขาม มะขามเหมือนกันมีจำนวนเยอะเราก็ไม่สามารถที่จะทานหมดในเวลาที่กำหนด มันก็จะเน่าทิ้ง ก็มีวิธีการเก็บอาหารไว้ให้นานๆนะคะ โดยการแช่อิ่ม แช่อิ่มก็คือเอามาแช่กับน้ำตาล แล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ได้ อาหารหลายๆอย่างสามารถที่จะทำการถนอมอาหารเราสามารถที่จะเอามาใช้ในครั้งต่อไปได้ อย่างบางชนิดเช่น ขิง เราก็ทำเป็นน้ำขิงทำเป็นขิงผง หรือว่าดอกอัญชัน น้ำกระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบ เอามาทำเป็นของแห้ง แล้วเก็บใส่ถุงภาชนะ ไว้ครั้งต่อไปเราก็เอามาใช้ได้นะคะ นี่คือการถนอมอาหารชนิดหนึ่งดูนะคะ นี่คือไข่เค็มที่ทำมาจากไข่เป็ดนะจ๊ะ ค่ะ เขาจะดองด้วยน้ำเกลือนะคะ มันเนื้อมันก็จะเป็นสีขาวและเนื้อสีขาวๆ มันก็จะมีรสชาติเค็มๆนะคะ นี่คือการดอง ต่อไปนี่เห็นไหมคะ มะขามแช่อิ่ม แช่ด้วยน้ำตาลทราย ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานๆ อันนี้คือการแช่อิ่ม นี่คือการกวน มะม่วงกวน สับปะรดกวน มะขามกวน หรือว่ากล้วยที่มีจำนวนเยอะแล้วเราทานไม่หมด เราก็เอามากวน แล้วก็เก็บแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ได้นานค่ะ การถนอมอาหารนี่กล้วยเหมือนกัน ถ้าเราไม่กวนเราก็เอามาทอด ทอดแล้วก็ใส่ถุงขายได้อีก การฉาบให้ดูนะคะ วัชนะพระวคุณค่าพระวรสารนะคะ ก็คือความเรียบง่าย อยู่แบบง่าย อยู่แบบพอเพียง เรารู้จักการประหยัดอดออมนะคะ พระเยซูเจริญชีวิตที่เรียบง่าย คลุกคลีกับประชาชน คนสามัญทุกคนค่ะหาพระองค์ได้ แม้แต่เด็กๆ พระองค์สอนเราไม่ให้กังวลใจในเรื่องการแต่งกาย ในเครื่องแต่งกาย ในการในอาหารการกิน เพราะพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราทุกคนนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็เอามาให้คุณครูดูที่โรงเรียน ดีไหมคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วยอะไรนะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับ อาหารดีมี ประโยชน์ อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเด็กคนไหนที่ไม่ทานอาหารเลยจะเป็นยังไงคะ ใช่ค่ะไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่เติบโต เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะคะ อาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะแยะมากเลย บางคนกินแต่น้ำอัดลมดีไหมคะ ไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดื่มนมทุกวันเพื่อให้ร่างกายแข็ง แรง สัปดาห์นี้ เรา เรียนรู้หน่วยดีมีประโยชน์ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า คุณครูก็จะมีคลิป ที่มีสาระส่งไปให้เด็กๆอีกนะคะ วันนี้คุณครู ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ